สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนมืดๆค่ำๆนะครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่พาน้องมายามเบ็ดเนาะครับ ผมมาใส่เบ็ดกบไว้ช่วงหัวค่ำเนาะ บรรยากาศฝนตกครับ <laughs> มื้อนี้มากับน้องแพรวเนาะ ทางนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> จักจะยามได้บ่ได้ครับพี่น้อง ฝนตกลิ่นๆ ฮ่มก็บ่ได้เอามา ตอนเฮามาก็บ่มีฝนเนาะ พอมาฮอดแล้วก็ฝนรินซ้ำ <laughs> วางเว้นนั่นก็ตกอยู่ไปรอบนึงแล้วครับ ช่วงแลงๆเนาะ ฝุ่นฟ้าเหลี่ยมแผลบๆๆอยู่ครับ
เทวดาเปิดไฟ
<laughs> เอา รอฝนเซาจักหน่อยนะครับ พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาจั่งไปยามไปลุ้นนำกัน ว่าจะหมานคือบ่หมาน
ไปจ้า ไปลุ้นนำกัน
ลุยเลยครับพี่น้อง
ผ่าฝนไปเลยจ้า
ตอนนี้เขายังบ่ทันตกแฮงนะครับ
มาอย่าไปย้าน มาอยู่ใต้ฟ้า
ย้านก็ลุย โอ้ เขียดน้อย กินเนี่ยเบ็ดก่อน เขียดน้อย
อิหยัง งมเอาเลยบ่
โอ้ กบพี่น้อง กำลังสิกินเบ็ดว่าหั่น
<laughs> พี่ตุ้มงมเอาเลยจ้ะ
กำลังสิกินเบ็ดครับ แล้วผมมาก่อนเนาะ ว่าแม่นเขียดอีโม่ โอ้ ใส่ไงอยู่ ตัวแรกของเฮา งมเอาเลยครับ
พี่เอาไฟออก พี่เอาไฟออก เออ
พี่น้องมาเห็นเลย
จ้า นี่เนาะ
ตัวนี้เลย
โอ้ แต้มแรกของเฮา คูบเอาเลยเว้ย แล้วมันคูบอีหยัง
ว่าหั่นเขาเต้นไปนี่เนาะครับ มาก่อนบ่ทันได้กินฮอดเบ็ด
หมานละจ้า
แต้มแรก
โอ้บ่ธรรมดา จับกบได้
<laughs> โอ้ตัวใหญ่อยู่น้องแพ้วตัวใหญ่ก็ใส่แงบอยู่เนาะ
ใหญ่แล้วกบกำลังใหญ่
แต่ขนาดไว้ต่ำๆนะนี่
แสดงว่าเขาได้กินเนาะ
ได้กินนี่ไง ใส่เดือนเนี่ย
ใส่ เหยื่อหยังก็
ใส่เดือน
บ่แม่นเหยื่อ
ใส่เหยื่อขอบจักรวาล
เหยื่อขอบจักรวาล จักหน่อยก็สิมีอวกาศมีดาวมาบัดนี้มีจักรวาลเหรอ
<laughs>
<laughs>
อันแม่นบ่กินเบ็ดฝนตกจังซี่เฮาไต่เอาเลยครับพี่น้อง
ไปจ้า
โอ้ยน้องแพ้วหลุดคักหลุดเนี่ย
ก็สิตัวใหญ่คักเนาะ
แต่ตัวใหญ่อยู่
มันว่าหลุดคัก เปิด
เบ็ดจนหลุด
เบิ่งเบ็ดจ้า เบ็ดลอยฟ้าเลย
เอาไหมเอาไหม
เบ็ดเฮายาวโพด <laughs> คันยาว
หากินเนาะครับบ่ได้แนวนึงเฮาก็หาแนวนึงอ่ะ อันแม่น ใส่เบ็ดบ่ได้เดี๋ยวผมจะพาน้องแพ้วไปไต่ให้พี่น้องมึง <laughs> ไปบ่
ไปก็ไป เป็นผู้ตามที่ดีจ้า เนาะขอพาไปใส่ก็ไป แสดงว่ามีกบคันหล่อน
บ่ยามซ่าโพดบ่
บ่ซ่าเด้2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มแล้ว
กว่าเขาจะค่ำก็6 โมง 6 โมง 40เนาะ
อีหยังกว่าเขาจะค่ำ
กว่าพระอาทิตย์จะตกนี่
<laughs>
มัน
เอาแล้วบ่ พี่ตุ่มว่าเอาแล้วจ้า ย่างบ่ทันพี่ตุ่มอยู่ไกลเนี่ย
กบพี่น้อง ตัวแรก
โอ้ย
ตัวแรกที่ติดเบ็ด
โอ้ โดดดอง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 เลย
ตัวนี้ตัวน้อยอยู่
ตัวน้อยก็เมื่อกี้เนาะ
แม่น ลูกคนละพ่อละแม่จังซี่ล่ะครับ ออกรุ่นออกหล่า ใส่ต่ำๆไว้แล้วเด้นี่
<laughs> นะแต้มสองมาแล้วบัดนี้
ใส่สูงบ่ได้ครับ โดดบ่ถึง
โอ้อยากให้เขาแย่ไว้เนาะคือสิม่วน โดดดึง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 เนาะ
โอ้ ปลาเขามุนเลยแหละน้องแพรว
ฮะ
ปลาเขามุนเลยแหละ
นั่นแหละ
ปลาเขาซ้ำนี่บ่เหลือนี่
เอาใส่เดือนมีตัวใหญ่ๆจ้ะ
มื้อเช้ามาเขาเจ้าดาว <laughs> ปลาเขาก็จะมุน
ใส่เดือนมีตัวใหญ่ๆเป็นตาอ่อน มาผัดเผ็ดให้พี่ตุ่มกินอยู่
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ รอด้วยนะฉันเป็นผู้ตาม
ไปเดินมันคือคน
เหยื่อเฮาหล่อนดีดีเนาะ แสดงว่าทางนี้กบหลายอยู่
เพิ่นดำหน้าเพิ่นมากบนี่แหละที่ทั้ง
<laughs>
มันก็ต้องมายองกันตัว
ขนาดใหญ่แล้วยังโตซ้ำนั่นอยู่
เฮ้ย เจ้าจะมากิน อันนี้เราเหรอ
อิหยัง
โอ้
เฮ้ยหยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้นี่
พุ่นนะจ้า
อุ้ยเดี๋ยว
ไป
นี่โอ้บ่ได้แท้ย่างมาเส้นนี่บ่ได้ย่างไปหั่น โอ้ย
ทางไปทางมันเด้องูก็ได้
โอ้เลยเบ็ด ให้ตัวงูบ่กินนะน้องแพ้ว
ฮะ โอ้ยแพ้วเหลียวบ่เห็นเบ็ดนี่จ้าอยู่ขาแพ้วนี่โอ้ยแพ้วเหลียวไปทางหน้าพุ่น พี่ตุ่มก็บ่ว่าอยู่นี่เนาะว่าซั่น
เขาให้ก็ว่าอยู่นี่น่ะ
มานำแม่นมานำกันบ่เฮานี่
เนาะแต้มที่3ครับโอ้ตัวเดียว
ตัวใหญ่เด้อน่ะ
ขี้โม่
เขียด โอ้มันกบ
ตัวซ้ำกบปลด
ตัวใหญ่คัก
สายพันธุ์เดียวกันแหละครับพี่น้อง เอาคือเก่า
<laughs>
จืมๆกันไปครับ ไม่ใช่แล้วล่ะ
ไปทางไผทางมันแล้ว
ใส่เดือนถือฝน
เขาใต้นี้
จะตายแล้ว
ใส่ถิ่มไว้จ้า
ใส่นี้ ว่าแม่นกบ ตัวซ้ำกบเลย
ใส่ถิ่มไว้เพราะว่ามื้ออื่นเช้าเราสิมาลุ้น
เอา ไปบัด
เราสิมาลุ้นว่าจะ ได้แต้มเพิ่มบ่
<laughs>
ไปต่อจ้า
นี่แล้ว
เอาอีกแล้วจ้า
ไหน กบปันนี่
เอาอีกแล้วกบของแท้
ของแท้เลย กบหลายกบหลายทางนี้
โอ
ว่า
้
บ่ใหญ่เนาะพี่น้อง
คุณน่ะโดดดอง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 อยู่
ใส่บ่สูงใส่สูงบ่ได้ขาบ่ถึงครับ เขียวเขียว
เกี้ยวเกี้ยว
หัวยังเขียวๆอยู่เลย
<laughs> ว่าหันได้เงี้ยเต็มที่
เบ็ดเบอร์11เนาะครับเบ็ดที่เฮาใส่เบ็ดป่าแล้วครับพี่น้องผมใส่ยาวทั้งกบทั้งป่าเลยจังบ่ได้เสียเที่ยวเนาะ หลายๆท่านถามมาผมก็บ่ได้บอกทุก EP เนาะครับ ตัว เพื่อท่านใดที่เข้ามาใหม่ ใส่เบอร์11เนาะ เอาทั้งป่าทั้งกบเลยครับบ่ต้องเปลี่ยนเลย ต่ำๆ
โอเคจ้า ไปต่อบัดนี้
ทีนี้ไปละเหลือสองหลังอยู่ข้างทาง
ไป เป็นรุ่นน้ำกันสองลังสุดท้ายจ้า
สองหลังสุดท้ายครับ บ่หล่อนเลย
บอลอนจ้า <laughs> เดี๋ยวเราไปลุ้นน้ำกันลังสุดท้าย
<laughs>
ว่าจะมีแต้มบ่เนาะ
ไป
ไป
หลังสุดท้ายอยู่นี่แหละข้างหน้านี่แหละ
หลอนด้วยกันบ่ <laughs> สรุปว่าหลอนจ้า นี่จ้ากบเฮา
<laughs>
กบบวกเขียด4แต้มจ้า
สี่แต้มหมานอยู่ครับ
มานจ้ามานค่ำคืนนี้4แต้ม
ตัวแรกบุญตัวใหญ่เลยเนาะน้องแพ้เนาะตัวคุบได้
จ้า คุณ เอาเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮามาลุ้นน้ำกัน อีกจ้า
ครับมื้อเช้านะครับพี่น้อง อาจจะเป็นเพราะฝนตกน้ำเนาะครับเขาก็เลยยังบ่ทันได้กินเบ็ดปานใดเนาะ มื้อเช้าเราจะมาลุ้นน้ำกัน
จ้า
เทียมานฝนก็เศร้าตกแล้วล่ะครับ มื้อนี้ก็ขออนุญาตกลับบ้านก่อนเนาะ
จ้า
ไปครับน้องแพรว สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าเนาะครับได้เวลายามเบ็ดเฮาแล้วเนาะ บรรยากาศครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเมื่อคืนนั่นฝนตกแทบจะหมดคืนเนาะครับพี่น้องเนาะบ่รู้ว่าน้ำจะท่วมเบ็ดเฮาบ่ <laughs> เช้านี้ก็มากับน้องแพ้วครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ไปเฮาไปลุยเลยน้องแพ้ว ย่านน้ำท่วมเบ็ดอยู่ครับฝนตกคักเนาะ บรรยากาศเฮา
เบ็ดเฮายังเงียบอยู่จ้า โอ้น้ำหลายคัก เมื่อคืนนี้บ่ค่อยมีน้ำเลย เช้ามาน้ำสิท่วมเขาแล้วฝนตกแฮง
น้ำท่วมเบ็ดแน่นอน
เบ็ดหลุดบ่ โอ้ เขาสิหลุดตอนฝนตกนี่แหละ
พี่น้อง เสียดายเว้ย
<laughs>
ผมใหญ่อยู่เนาะ
จักไงจักหน่อยแล้วเนาะเฮาบ่เห็น
กบน้อยบ่ดีดิ้นปานนี้เป็นพัน
จะมาซ้ำไม้จะมาแก้มือใหม่เอา
แย่อยู่แล้วเนี่ยมันส่งแล้ว
กบหลายคักจ้า
คันฝนบ่ตกนี่จะกินดีอยู่เด้ครับ ฝนตกก็บ่รู้ว่าเขาจะกินบ่กินเนาะพี่น้องเนาะ
หลังจากที่เฮายามเบ็ดแล้วนะเมื่อคืนนี้ กลับไปได้คราวนึงจ้าฝนก็ตก
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมเบ็ด
ต้องไปเฮ็ดขั้นใหม่ใส่เบ็ดกบนี่ขั้นอ่อนๆนี่หลุด เอาคันมาแข่ง นี่
เอาแล้ว เอาแล้วจ้า คุณน่ะ
แต้มแรกของเช้านี้ครับ
เบ็ดยบยบยบเลย
แต้มแรกของเช้านี้
อันถือไฟช็อต คุณน่ะ
<laughs> ตื่มๆกันไปเนาะพี่น้อง
แต้มแรกเช้านี้
ส่วนที่เป็นไงก็นี่เต้นคักเต้นแน่แล้วนี่
ใส่เบ็ดกบนี่ม่วนก็ใส่แงบนะจ๊ะ
ได้รุ่นเด้
<laughs>
เงียบเงียบ นั่งตอมออยู่ในหัน อันนี้ได้รุ่นว่าจะหลุดเบ็ดบ่หลุดเนาะเนี่ยเขาโดด
เงียบเงียบรุ่นงู
เงียบส่วนมากคันเฮาใส่ปลาเข็งนี่จะเข้าตะงูเลย คันเฮาใส่ตะปลาซับก็เข้าตะปูนี่
<laughs>
โอ้ เจ็บ ยังต้องงออยู่
อ๋อ
อีโม่
เขียดอีหม้อ
อีโม่ก็เอา
หลังอันนั่นตัวนี่หลังที่งูสิมากินตัวนี่
แม่นบ่
เมื่อคืนนี่แม่น โอ้ หนีขึ้นตะฟังเลยยันตาย
เตรียมกันครับ
ทั้งเขียดทั้งกบ
สายพันธุ์เดียวกันนะ แต่กบจะแซ่บกว่าสักหน่อย
เมนูมื้อนี้รวมมิตร
มีไปเลย
มันกบใหญ่บ่นั่น
ขี้ดิน
<laughs> ไปต่อจ้าไปต่อ เบ็ดเฮาก็ค่อนข้างเงียบหลายเลย
ไปทางหันบ่วะ
หลงทางแล้ว
ต้องไปเบิ่งต้องไปเบิ่ง คันว่าซั่นเบ็ดเสียแน่นอน
พี่ตุ้มหลงทางจ้ะ
หาอยู่หั่นนะ
โอเค
หมดแล้ว เหลือสองหลังสุดท้าย อยู่ทางพุ่นครับ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน
ไปลุ้นนำกันจ้า เหลือสองหลังสุดท้ายจ้า
เฮ้ย
หลังแรกเงียบอิหยัง
เฮ้ย อิหยังหั่น
เอ้า อิหยังคือเป็นจั่งซั้น
อุ้ย ปลา
โอ้ย ใส่กบได้ปลา หมานโพดโพ
ปลาดุกพี่น้อง
โอ้ย ปลาหยังอ่ะ
ปลาดุก
ปลาดุกจ้า
เอ้ย น้ำท่วมเบ็ด ปลาดุกกินเบ็ด เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง
เออ หมาน หมาน หมาน
ปลาท้องไข่อึ้งลึงน้องแพ้ว
ปลา ปลาดุกน้อย
อุ้ย หมาน หมานครับ
หมาน
น้ำท่วมเบ็ดหลาย ปลาดุกกินเบ็ดเสย
ได้หลายกว่ากบอีก
ได้หลายกว่ากบมื้อเช้าเนาะ มื้อเช้าได้สองตัว นี่แหละครับ ผลงานเฮาครับ มื้อนี้พี่น้อง
ปลาดุกตัวหนึ่งหลายกว่ากบตั้งหลายตัว
<laughs> เอาไปป่นใส่กันเนาะ ป่นทั้งกบทั้งไอ้ปลาดุกใส่กัน อยู่ได้กินอยู่แล้วครับ
ใส่ละอีกสองตัว
นี่
เมื่อคืนนี้เฮาได้จักแต้ม
เฮาได้สี่ เช้าได้สอง
กบเสียตัวหนึ่งด้วยนี่
บ่เสีย เมื่อคืนได้สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่ อ๋อ โอ้ย นับเลขก็บ่ถืก ปานนั้นละจบวิทย์คณิต
เขียดอีโม ขี้คุยอีกแล้ว
<laughs> เรียนมาจั่งใดคือเรียนมาตรงสายเลยดิ โอ้ย ตาย ตาย
เขียดอีโมสองตัวครับ กบเฮาสี่ตัวเนาะ กบได้เอาตัวหนึ่ง ก็เลยได้กินเบ็ด
<laughs>
หมานช่วงเช้าครับ น้ำท่วมเบ็ด ได้ปลาดุกมาตัวหนึ่ง
เออ บ่ธรรมดาละ
<laughs>
พุ้นน่ะ
เนาะ ถือว่าตบท้ายได้สวยอยู่ครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮากลับไปเฮ็ดเมนูคือเก่าแล้วครับ
ใส่กบได้ปลา หมานคักจ้า
คันแม่นฝนบ่ตกเนาะครับ ผมคิดว่าเฮาน่าจะหมานคักกว่านี้อยู่ดอก กบกำลังจะกินเบ็ดเลยใส่นี่เนาะครับ เขาเอิ้นไอ้อิหยังก่อนน้องแพ้ว เขาเจ้าเอิ้นฮะ ขาอ่อน ขาอ่อน กบอ่อนๆเนี่ย กินเบิดตนเบิดโตเลยนี่ กระดูกอ่อนๆนี่ ไปเฮากลับบ้าน
ไปจ้า ขออนุญาตกลับบ้านก่อนจ้า
เมนูกินแลงเฮาครับ น้องแพ้วว่าจะป่นกบเนาะ กบน้อย ป่นคือจะแซ่บครับ มื้อนี้ลูกสาวมานอนนำ ทั้งลูกสาวใหญ่ลูกสาวหล้า เจอเด้ ตำพริกเนาะครับพริกหอมแดงกับกระเทียมเนาะที่เฮากีมา นี่กบน้อยของเฮา อันนั้น ป่นบ่เผ็ดของลูกสาว กินได้ปะ ฮะ
กินไม่ได้
<laughs> กินพริกบ่ได้ปะ
กินได้แต่กินได้แค่เม็ดเดียว
กินได้แค่เม็ดเดียว เอาลงไปเป็นโตเลยครับ น้ำปลาจักหน่อยครับ ผงนัวเนาะ ตามสูตรแล้วครับพี่น้องป่นเนาะเฮาก็ เปลี่ยนแค่เป็นกบเท่านั้นน้ำปลาร้าครับ
ใส่น้ำ
น้ำหลายๆจักหน่อย <laughs>
น้ำ
จำน้ำเอา <laughs> เสร็จแล้วน้องแพ้ว
เสร็จแล้ว
บ่มีหยังมากมายเนาะครับ ผงนัว ปลาร้า น้ำปลา โอ้ยส่ำนี้ก็หอมแล้วครับ ตัวน้อยแต่ว่าหลายตัวมันเป็นตัวใหญ่คือสิเต็มโคกเนาะ
<laughs> สิป่นเบิดเลยบ่ตัวใหญ่ก็ได้ เอาซิมก่อน
จัดไป ตำถั่วนะครับพี่น้อง มื้อนี้มีทั้งป่นทั้งตำครับ น้องแพรว่าอยากกินตำถั่ว จัดไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับ ข้าวแลงของเฮามื้อนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย ลูกสาว <laughs> คนน้อยนั่นกินหยังคนน้อยคือหันหลังใส่แต่ว่า
แล่นเล่นเมื่อย
โอ้มื้อนี้หลากหลายเมนูเนาะครับ
มาเด้อจ้า
ตำถั่ว ป่นกบ ต้มไข่ปลาแดดเดียว ผักเฮาพุ่นน่ะ โอ้ยคักๆๆ
มาจ้ามากินข้าวแลงนำกัน นี่บ่
เออแม่เพียวไข่ปลาคือเข้มแท้
ลูก
แม่ไข่ปลาแบบนี้แม่เข้ม
ให้กินอันนี้ซั่นเอ้า
ไข่ปลาคือเข้มแท้ติ แซ่บบ่ลูก ฮะ เอิ้นพ่อลุงแม่ป้ากินข้าวนำแน่นี่
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
<laughs> แขวห่างๆ <laughs> ฮะกินข้าวแลงนำกันเนาะครับบรรยากาศมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย ฝนจะตกค่ำหัวเฮาแหละจักหน่อยนี่เบิ่งทรงแล้ว <laughs> มืดๆมาแล้วครับ
ใกล้แล้ว
แต่ว่าก็ได้ฟีลอีกอย่างหนึ่งเนาะน้องแพ้ว
จ้า
กินไปลุ้นไป <laughs> ลุ้นว่าฝนจะตกค่ำบ่ ซิมึงดูป่นกบมาลูก นางว่าอยากกินป่นกบ แต่กี้กินต้มเขียดบ่ แม่นบ่ แซ่บหลายว่าซั่นบัดนี้ <laughs> มื้อนี้อยากกินป่นกบ
น่าใคร
กินหลายๆลูก เค็มติ <laughs> ไอ้ตัวบ่ว่าหยาบนำ <laughs> หยาบบ่
ไม่หยาบเลย
หยาบบ่ปลาแดดเดียว
ไม่หยาบ
เออ <laughs> เค็มติ
เข้ม อย่างเดียว
ขนาดกินเค็มนั่นเนี่ย
แม่แพ้วย่านบ่นัวแม่แพ้วเลยจัด
อืม
ให้นัวจักหน่อย
แม่แพ้วยังว่าจางอยู่
<laughs>
แม่แพ้วกินรสจัด
น้องแพ้วกินเค็มจักหน่อยนะครับ โอ้เย็นดีมากๆ สำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวกันนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพ้ว กับน้องแย้ม มาอยู่สม่ำเสมอเนาะ มื้อนี้ตุ้มกับน้องแพ้วกับน้องแย้มก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคะ
สวัส่ดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย